โอเคครับผมก็ตอนนี้เวลา 14:42 น.นะครับผมก็ถือว่า ยังมีคนเข้ามา เรื่อยๆนะครับมันมีมาเรื่อยๆนะครับผม ไม่ขาดสายนะทั้งวันวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยวันหยุดด้วยคนก็จะมาค่อนข้างเยอะ ถ้า เมื่อวานนี้ก็ประมาณสัก300ได้นะ300-400วันนี้น่าจะเป็นพัน นะครับเข้าเข้าออกนะครับผมน่าจะเป็นพันอยู่นะวันนี้นะ ถ้าไม่ถึงก็ประมาณสัก700-800น่าจะได้อยู่
ไป
แล้วที่ดีไปกว่านั้นนะครับวันนี้มีกระถางธูปนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวจะ เอาให้ดูนะครับผมตอนที่ทำพิธีเนาะแต่ใครได้ดูในไลฟ์สดตอนทำพิธีก็จะเห็นนะครับ นี่ ลอตเตอรี่ก็ยังอยู่นะครับผม2 แผง ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศว่า ช่วงจะบ่าย 3 โมงแต่โชคดีนะวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ โชคดีมาก ปกติถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยตกแล้วนะครับ เนาะ โอเค นะครับนี่ ต่อไปนะครับผมก็ทุกคนก็ต้องมาจุดธูปตรงนี้นะครับ มาปักธูปตรงนี้ได้เลย ตรงกระถาง นะครับเดี๋ยวก็จะมีคนเก็บออกให้เรื่อยๆนะครับเวลามันเต็มแล้ว ก็เก็บ นะครับจะได้ไม่เกลื่อนตรงนี้ <coughs> แต่รู้สึกว่าวันนี้ ขยะน่าจะเยอะ นี่ อันนี้นั่งรออะไรกันครับ นั่งอ๋อพักเหนื่อย <laughs> นั่งนิ่งเชียว <laughs> นึกว่าโดนซะแล้ว นั่งนิ่ง ขยะวันนี้ก็ ยังไม่เต็ม นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับผมวันนี้ก็จะน่าจะเพิ่งไหว้นะครับ ถ้าไหว้ตั้งแต่เมื่อวานผมก็จะอนุญาตเสียสังนะครับผมก็จะลาให้ นะครับ ก็จะลาให้ ลืมบอกนะครับผมเนี่ยเขามีเลยนะ วัน สองวันก่อนนะครับผมนี่แบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไรไม่รู้เขาเอามาไหว้ นะครับสงสัยจะทำแบรนด์ใหม่เห็นไหมเขาก็มาขอ ก็รอดูว่าแบรนด์เขาจะดังหรือเปล่า นะครับนี่รอดูเลย ไม่รู้ว่าอะไรสบู่หรือว่าครีมหรืออะไรผมไม่รู้นะ นี่ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะคือเอามาไหว้แบบนี้เลย นะครับ <coughs> โอเค อันนี้ก็เป็นขวดเก่าไหว้ตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ ส่วนโต๊ะนี้นะครับผมก็เขาไหว้เมื่อวานนะครับยังไม่ได้มาเก็บ นะครับ น่าจะอยู่หลายวันอยู่นะ หรือผมไม่แน่ใจนะว่าคนที่ไหว้เนี่ยเขา เอาไว้นี่เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขามีโต๊ะมาด้วยนะโต๊ะแดงๆนะครับเดี๋ยวรอดูสัก 3-4 วันนะครับถ้าไม่มาลาก็จะได้ลาให้ นะครับ อ่ะโอเค นะครับผมวันนี้ก็คงไม่ได้แบกขยะออกไปนะเพราะว่าขยะยังไม่เต็มถุง ให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยออกไปนะครับ ก็คงเป็นวันพรุ่งนี้แหละ น่าจะเต็มแล้ววันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นี่มาก็คงต้องลาหมดเลยทีนี้ นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บข้างล่างก่อนแล้วกันประมาณสัก 4-5 ขวด โอ้โหใครมาทิ้งไก่ไว้ตรงนี้เนี่ย
ถ่ายรูปก่อนนะ
มาถ่ายรูป มาเร็ว เอาถ่าย
ถ่ายรูปตรงไหนครับเอาตรงนี้นะ โอเคได้ครับ
ข้าวหอมเข้าไปสิ
มิกกี้ไปอยู่ตรงนู้น <laughs> มาฟังหมด น้องมาเนี่ย
ได้ครับ
หันหน้ามาข้าวหอมหนึ่ง สอง
เอาแนวนอนด้วยก็ได้ครับผมเผื่อให้เห็นข้างหลัง ให้เห็นแบบท่านหินด้วย ขอบคุณครับ
ครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาพี่
ฮะ ถ่ายอีกไหม
เมื่อกี้เนี่ยออกไป หนึ่งสอง
ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้เป็นลำแสงเลยอ่ะ นี่ ใจที่จะรู้นะ
โอเค ถ้าพี่โพสก็ แท็กมาใน Facebook ผมแหละ
ใส่
Johnny Family นะครับผมก็แท็กมาได้
ดูอยู่
เดี๋ยวผมไปเปิด
ดูคลิปของเมื่อวานเพิ่งลงชั่วโมงเมื่อเช้า
ขอบคุณค่ะ โอ้อยากกินน้ำแจกน้ำพอดีเลย
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะแล้ว น่ารักจัง ให้น้อย
เมื่อกี้ขอบคุณครับ
อืม
พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเอาขยะออกนะครับจะได้เต็มถุงทีเดียว นะครับผม ก็ผมก็คงต้องออกไปก่อนนะเพราะว่า ผมประเมินสถานการณ์แล้วไม่เกิน30 นาทีเหมือนเดิมครับฝนตก นะครับ <coughs> แล้วก็ อันนี้อะไร อย่าบอกนะว่าเอาธูปมาไว้ให้คนจุด เยอะมากมาดูสิ น่าจะมีคนเอามาไว้มั้งไงถ้าเอามาเยอะขนาดนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของหนูค่ะ
อ๋อของหนูค่ะ
พอดีเอามาห้อยไว้ค่ะ
อ๋อ <laughs> นึกว่าเอาไว้ที่นี่กำลังจะบอกว่าใครมาจุดได้นะ พลาดแล้ว <laughs> พลาดแล้วถ้าอย่างนั้นของพี่เขาเขาห้อยไว้ชั่วคราว อ๋อไม่จุดไม่จุดครับผมนึกว่ามีคนเอาไว้ที่นี่ <laughs> นี่ก็
มันพี่เขามาผมว่าทูกธรรมดา2 กรัมเนี่ยเอามาให้ดู
โอ้ทำไมพี่ถือมาเยอะจังเลย
ปกติขายธูปค่ะ
อ๋อปกติขายธูปเลขอะครับผม นะครับ ปกติขายธูปเลข ก็นึกว่าเอามาไว้ให้คนจุด <laughs> กำลังจะโปรโมทให้นะเมื่อกี้นี่
มีไหมเนี่ย ไม่มี
นี่ต้องซื้อข้างหน้าครับผมดอกละ5 บาท
เอาอันนี้มาที่จะนั่งสมาธิ
แล้วเอาถุงเขาเอามาให้ไว้
ก็เข้าท่าดีนะ ใครที่แบบอยากจะมาขายไอ้เลขธูปก็มานั่งขายตรงนี้ได้ เหมือนลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ถือมาขายด้วยก็ดี นะขายธูปด้วย
ผมเลยถือมาจุดเองมันผมนี่แหละครับ
ไม่กลับง่ายไหมพี่นี่
5 โมงเย็น
อ๋อ5 โมงเย็นเลยอยู่ครับผมอยู่ต่อคนเยอะอยู่แล้ววันนี้ มาเรื่อยๆ นะ วันนี้เรียกธูปเยอะครับผมต้องมีคนถูกอยู่แล้วเพราะจุดเยอะ นะครับ
มีโชคมีบุญวาสนาก็ได้ไป
นี่
ดูผ่านโซเชียลขอผ่านดู
ของใครของมัน
ที่ลงโซเชียลกันดูในรูปก็ไปขยายเห็นเลขยังกลับมาแก้บนเลย มาจากชลบุรี ขอให้ไปเห็นเลขในรูปในโซเชียล
เห็นไหม
<laughs> ผมไปถามวิธีพี่ขอยังไง ได้มาแก้บน
ของผมก็หนึ่งใบ เอา ไม่ค่อยหวังหรอกผมเรื่องเลขเรื่องเบอร์ไม่ค่อยมีดวงเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าบอกว่า10 ล้านวิวโอเค <laughs> แล้วก็จะเดินวนดูนี่พี่คนนี้ กำลังอธิษฐานแล้วไป ส่วนขวดน้ำนี้ จะมีคนเอาไหมเนี่ย ไปดูเลย เผื่อใครอยากกินน้ำเอาได้นะครับ เดี๋ยวผมฝากพี่ไว้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่า มันไม่หมดก็เทน้ำทิ้งเลยพี่แล้วก็เอาใส่ขยะเลย เนาะเผื่อพี่อยากกินล้างมือล้างหน้าอะไรเงี้ย ขอขวดนึงโอเค เหลือแค่2 ขวดทีนี้
กินน้ำไหม
เอาพี่เดี๋ยวมีคนมาเอาต่อ
รางวัลที่หนึ่งไปแล้ว เฮ้ย
ใครอยากเอาไปกินเอาไปล้างมือก็ได้ โอเค ก็ไม่ต้องห่วงนะผมเพราะว่าขยะนี่เก็บทุกวันอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวก็จะมาเก็บเรื่อยๆให้มันได้เยอะๆก่อน ค่อยแบกออกไป ทีเดียว
โอ้ไม่เอาเกินแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นภาพ AI ใช้คอมพิวเตอร์ นี่มีคนมาเรื่อยๆมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเราก็จะ โอเคอ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ผมจะออกไปแล้ว เตรียมความพร้อมก่อน หิวข้าวด้วยนะครับผม อยู่ค่ำไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าทั้งวันละ ตั้งแต่ 9 โมงเช้า ไป เราก็จะ let's go วันนี้เป็นหนึ่งวันนะครับผมที่ผมกลับแล้วฝนไม่ตก ปกตินี่กลับช่วงนี้ฝนตกนะครับ นี่ เอายัดไว้ต้นไม้นั่นแหละ ไม่ต้องเอากลับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ตรงนี้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ลาท่านหินงูยักษ์หรือว่างูใหญ่นะครับผม ก็วันนี้ได้เห็นหลายๆอย่างแล้วนะครับผม สุดยอดมากเลย สาธุนะครับผม